ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ปรบมือ ปรบมือแบบเหงาเหงา คือวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ 31 กรกฎาคมใช่ไหม แต่ว่าเดือนหน้าซึ่งเป็นเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนแห่งการแบบ สอบสอวนทั้งหลายแหละ ซึ่งเราจะมี part ติวทั้งชีวะแล้วก็ดาราศาสตร์ ไม่ชอบเกริ่นก่อนเลยเกริ่นทีไรลืมทุกที โอเค แต่ว่าวันนี้จะมา พามาดูดาราศาสตร์กันดีกว่า ดาราศาสตร์นะ part ที่โคตรยากเลยจริงๆมันเป็น part คำนวณเพราะว่าในห้องเรียนในแต่ละโรงเรียนก็จะสอนได้ไม่ได้เท่ากัน
เพราะว่า ในโรงเรียนเขาก็อยากสอนแค่สิ่งที่มันใช้ได้ในชีวิตประจำวันน่ะเนาะ แต่ว่าในส่วนของดาราศาสตร์นั้นก่อนที่จะรู้จักการคำนวณอะ อยากจะแนะนำให้รู้จักความหมายของแต่ละคำก่อน เพราะถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะช่วยการคำนวณได้ดีเลยแหละ
ซึ่งหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อเปิดเรื่อง ระบบพิกัดฟ้า ระบบพิกัดฟ้ามันแบ่งเป็น2ระบบ ระบบแรกเรียกว่าระบบเส้นขอบฟ้า Horizon System ที่มันจะมีทรงกลมฟ้าทั้งหลายแหละ ที่มันแบ่งเป็นแบบนี้
เราจะวาดรูปรอดใช่ไหม
เราก็น่าจะพอคุ้นๆกันอยู่บ้างเนาะ ที่
ที่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ อ่ะ ที่มันจะเป็นทรงกลมครอบอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีเราเป็นผู้สังเกต มีจุดเหนือศีรษะ มุมเงย อะไรพวกนี้
ชืบ ครึ่งทรงกลม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้ระบบเส้นขอบฟ้า เราจะรู้จักกันมาบ้าง อย่างม.ต้นเราก็จะเรียนกันมา อันแรกเลยเรียกว่า อาซิมุท อาซิมุทภาษาไทยที่จะให้รู้จักคือมุมทิศ มุมทิศคืออะไร ก็ ทิศไง ให้ลองนึกถึงว่าทิศมันมีอะไรบ้างถูกไหม เราก็จะแบ่งเป็นทิศเหนือ
ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก แค่นั้นแหละ ออก ตก
ทีนี้มุมทิศ มุมอะมุมเข้าใจปะ คำว่ามุมก็คือหน่วยมันจะเป็นองศาแหละ อ่ะ ขยับตรงนี้หนีหน่อยแล้วกันเนาะ ดังนั้นหน่วยก็จะเป็น องศา เอาดี ระบบเส้นขอบฟ้า หน่วยที่เกิดขึ้นมันเป็นมุมหมดเลย จะมีแค่ระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้าเนี่ยแหละที่จะมีหน่วยเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมมาด้วย อ่ะ วนกลับมาเส้นขอบฟ้าก่อน เส้นขอบฟ้านั้น ขยับอีกได้ปะ นี่บอกใคร บอกตัวเอง องศาในที่นี้นับจากอะไรบ้าง อ่ะ ลองดูตามกราฟนี้ นี่เรียกว่ากราฟไปอีก เส้นนั่นแหละ มันก็จะแบ่งเป็นแกน y แกน x ถูกปะ ที่เราคุ้นๆในคณิตศาสตร์ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้างก็ แต่ถ้าใครไม่ชอบคณิตศาสตร์ แล้วมาเจอดาราศาสตร์ในรูปแบบสอวน.อีก บอกเลยว่าอยู่ยากมาก เพราะ เลคเชอร์ต่างๆที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นดวงดาวกาแล็กซี่นั้น เราอ่านแล้วจำได้หรอกว่าอีเรื่องนี้โคตรคณิตศาสตร์เลย แล้วเมื่อคุณสอบค่ายแรกเข้าไปได้ ค่ายสองหนักกว่าเดิมอีก หมายถึงว่าพอเข้าไปแล้วอะ คณิตแบบเหมือนโดนทุบอะอย่างนั้นเลยอะพูดอย่างนี้ไม่เป็นกำลังใจเลยอะลองดูความชอบมันชนะทุกอย่างอยู่แหละ มาดูแล้วกันนะ ทิศเหนือเราเริ่มต้นตรงนี้ไปที่0องศาเลย ลงมาจนถึงทิศตะวันออกเป็น90องศา มุมฉาก มุมฉาก แล้วถัดมาอีก เราจะเห็นว่าจากเหนือไปใต้มันเป็นเส้นตรงถูกปะล่ะ ที่เหนือไปทิศใต้เป็นเส้นตรงนั้นเป็น180องศา ไปอีกจ้ะ ไปทิศตะวันตกก็เป็น180บวก90ได้270องศา แล้ววนกลับไปทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งเฮ้ย เป็นไรเนี่ย เป็นวงกลมใช่ไหม เป็น360องศา นั่นเอง ประมาณนี้ ดังนั้นมุมทิศเรานับตั้งแต่ทิศเหนือวน กลับมาทิศเหนืออีกรอบนึง เบ็ดเสร็จแล้วเริ่มแต่0ถึง360องศา นึกถึงตอนตัวเรายืนอยู่ อุ๊ย บ้า เราก็ต้องมีคอปะ แขน ขา แล้วเราก็ทำการหมุน เอ๊ะ ฉันจะจับมันหมุนยังไง ไม่จับแล้วกัน หมุนวิว เราหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบอะก็เหมือนที่โลกโคจรรอบตัวเองเป็นวงกลมนั่นแหละ ดังนั้นทิศเนาะมันมีตั้ง0องศาถึง360องศาจ้า ส่วน altitude นั้น มีมุมทิศแล้วใช่ไหม มุมเงย ใครเงย เรานี่แหละเงย อะ altitude ก็คือนับตั้งแต่เขาเรียกว่ามุมเงย ก็ใครเงยอ่ะหมายถึงเราเนี่ยแหละเงย เรานับตั้งแต่0องศาจนแหงนหน้าแบบแหงนหน้ามองฟ้าตรงเลยอ่ะ จนถึง90องศา
เราไม่สามารถบิดเลยกว่านี้แล้ว น่าจะคอหัก
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เราก็ทำได้แค่นั้น ขณะการหมุนคอเราไปซ้ายขวา เราก็ทำได้แค่ถึงได้180ถูกปะล่ะ แต่ในการเงยอ่ะ เรามองแต่ระดับพื้น ที่เริ่ม0องศาจนถึง90เพราะเรามองแต่ระดับพื้น อันนี้คือพื้น และอันนี้คือแหงนมองสูงสุดก็คือ โอ้ เบี้ยว ก็คือท้องฟ้า มันไม่ตรงอ่ะ ใช่ไหมครับ
อ่ะทุกคนมองมันเป็น90เนาะ อันนี้ท้องฟ้า
อันนี้คือระดับการมองที่เราเรียกว่ามุมเงย มองระดับพื้น นับว่าเป็น0องศา ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว เราทำไม่ได้ แล้วก็เงยหน้า ไปสูงสุดที่ท้องฟ้า ก็คือ90องศานั่นเอง อันนั้นมุมเงยเริ่มตั้งแต่0ถึง90องศา อันเนี้ยเราจะคุ้นเคยกัน ไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากอะไร แต่ว่าก็จะต้องไปใช้ในการหาตำแหน่งดวงดาว ให้เป็นด้วย คือภาพนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ถ้าสมมตินะ สมมติเราให้ตรงนี้เป็นทิศเหนือ ออกใต้ แล้วก็ตก ถูกปะ อ่ะเราวาดเส้นประครอบท้องฟ้านิดนึง สมมุติเราอยากรู้ว่าเอ้ยดาวเราแปะอยู่ตรงนี้เลยอ๋อลืมเส้นตรงกลางด้วย เฮ้ยมันไม่ตรงกันนะทุกคนอ่ะแบบนี้แบบนี้ สมมติว่าเราอยากรู้ว่าดาวดวงแดงตรงเนี้ยมันได้มุมทิศกับมุมเงยเท่าไหร่บ้าง อ่ะอย่างแรกมุมทิศใช่ไหม เรามองหน้ามาทางนี้ แล้วมันตรงกับไปทิศตะวันตกถูกปะก็นับองศาตั้งแต่
เหนือไปออก 90 ออกไปใต้ ได้ 180 วนมาทิศตะวันตกได้ 270
ดังนั้นน้องดาวแดงอันนี้นะก็จะได้มุมเงยเนาะ270องศาเวลาเราเขียนเราจะเขียนเป็นคู่ลำดับจริงๆมันมีการเขียนอีกหลายแบบมากแต่ว่าขอพูดเรื่องง่ายๆก่อนละกันถัดมาแล้วมุมเงยล่ะมุมเงยก็นับจากนี่ดาวจนมาชนจนถึงผู้สังเกตการณ์จริงๆเราต้องวาดคนตรงนี้แหละแต่ว่าเราขี้เกียจ คนน่ะจะยืนตรงนี้แล้วเราก็นับคนเป็นจุดศูนย์กลางแค่นั้นแหละไม่มีอะไร คนเงยหน้ามองดาวได้กี่องศา ซึ่งเราจะเงยได้สูงสุดที่90องศาเนาะสมมุติว่าโจทย์ให้มาว่าเอ้ยอันนี้ฉันให้เธอมา20ละกันอ้าวแล้วมุมเงยเท่าไหร่ ก็อย่าลืมว่าเราเงยได้สูงสุด90องศาวิธีหามุมเงยก็คือเอา90มาลบกับมุมที่เหลือใช่ปะ ก็แสดงว่ามุมเงยทั้งหมดตรงนี้90ลบ20ได้70องศา เราก็เลยจะได้ว่าไอ้ดาวแดงที่เราอยากทราบและเราอยากรู้เนี่ยจะได้มุมทิศ270องศาและมุมเงย70องศานั่นเองอ่ะอยู่ที่ประมาณนี้อันนี้คือแบบง่ายๆแล้วนี่คือระบบเส้นขอบฟ้า ถัดมา ระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้าทีเนี้ยมันเป็นระบบที่เหมือนดูโลกทั้งใบเลยอะเหมือนแบบโลกทั้งใบอยู่ในมือฉันเวอร์พูดไปเรื่อย <laughs> คนไทยคือที่เอาของคำว่าพูดไปเรื่อยอ่ะเราจะว่าแบบนี้แล้วกันแต่จริงมันมีภาพข้างล่างอยู่เนี่ยแต่ว่าอ่ะมานี้มาดูระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้าแล้วกันก็คือมองทั้งทรงกลมฟ้านั่นแหละเราจะแบ่งเป็นอยู่2ระบบแล้วทำไมเราไม่เขียนล่ะ ระบบแรกเรียกว่า Light Ascension Light Ascension นั้น จะเป็นเส้นสมมุติตามแนวเหนือใต้ สมมุติว่าพี่ให้เส้นสีม่วงเป็นเส้น Light Ascension คือเส้น Light Ascension น่ะมันจะ หมุนเป็นวงกลมให้เปรียบเทียบกับการที่โลกหมุนรอบตัวเอง อ่ะตรงกลางนี้พี่นับเป็น0ชั่วโมง
ขอวนมาก่อนว่า Light Ascension เนี่ยมันแบ่งเป็น2หน่วย
และอ่านเป็นสองแบบตามหน่วยนั่นแหละอย่างแรกเลยองศา และอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ right ascension มันเปรียบเทียบเหมือนที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซึ่งโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบอะมันหมุนเป็นวงกลมใช่ไหมหมุนรอบตัวเองนะ ไม่ใช่หมุนรอบดวงอาทิตย์ทุกคน หมุนรอบตัวเอง เหมือนที่เราหมุนรอบตัวเองได้หนึ่งรอบอะมันคือ 360 องศา ก็คือหมุนเป็นวงกลม และ ascension ก็เช่นเดียวกันจะได้เป็น0ถึง360 องศา ทีนี้มันมีอีกหน่วยหนึ่งที่เรียกว่าหน่วยชั่วโมง ก็ให้เราลองนึก โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลากี่ชั่วโมงล่ะ 24 ชั่วโมง ดังนั้น right ascension หน่วยเป็นชั่วโมงอ่ะ มันก็จะเริ่มตั้งแต่ 0 ชั่วโมง จนถึง 24 ชั่วโมงนั่นเอง เช่น อ่ะ สมมุติ right ascension นี้พี่ให้อยู่ที่ right ascension ที่ 0 ชั่วโมง ถัดมา ฉันที่พยายามวาด อ่ะ สมมตินี่คือชั่วโมงที่ 1 แล้วจริงๆ แล้วเวลาวาดอะเราจะรู้ได้ไงว่า เฮ้ย แต่ละชั่วโมงมันขยับกี่องศาอะ อ่ะ สมมติสงสัย สมมติแกล้งว่าสมมติตัวเองสงสัย เราก็ลองนึกดู เอ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะ โลกหมุน 360 องศา เอ แล้วถ้า 1 ชั่วโมงอะ โลกจะหมุนกี่องศา ถูกปะ เทียบมันอย่าตะยางแบบคณิตศาสตร์ไปเลยจ้ะ ก็เป็น 360 องศาคูณ 1 ชั่วโมง แล้วก็หารด้วย 24 ชั่วโมง อ่ะ หน่วยตัดตัดกัน จะเหลือหน่วยเป็นองศาใช่ไหมล่ะ
ก็ 24 เอ้ย 360 ถูกหารด้วย 24 จะได้ 15 องศา
ดังนั้นก็จะได้ว่า 1 ชั่วโมง เนี่ยนะ 1 ชั่วโมงเนี่ยห่างกัน มุมห่างกัน มุมของอะไร right ascension นะ เคลียร์นี้จะเสร็จไหมเนี่ย right ascension มุมห่างกัน 15 องศานั่นเอง ต้องรู้ไว้นะ พอจะบอกว่าคำนวณมีคิดจ้า หัวจะปวดมากจ้า โอเค นี่คือเส้น right ascension มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยเส้นเป็นแนวนอนแนวตั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนครบ 24 ชั่วโมง และครบ 360 องศา อันที่สองเรียกว่า declination D E C มีเส้นแนวนอนถึงแนวตั้งแล้วทีนี้ก็ต้องมีเส้นแบบแนวนอน อ่ะ เอ๊ะ อะไรนะ อะไรคือเส้นของแนวนอน อ่ะ เขาบอกว่า declination เนี่ยนะ เป็นเส้นสมมุติตามแนวขนานกับเส้นศูนย์สูตรฟ้า เส้นศูนย์สูตรฟ้าเราให้เป็นเส้นตรงกลาง ที่ไว้แบ่งครึ่งซีกขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ ซึ่งเช่นเดียวกัน declination เนี่ยเป็นการมองโลกทั้งใบ ยันตั้งแต่ขั้วฟ้าเหนือขั้วฟ้าใต้ แต่ว่าพอเทียบกับเส้นศูนย์สูตรฟ้า เราก็จะรู้ว่าเทียบกับเส้นศูนย์สูตรฟ้าเป็นหลักเลยนะ สมมติเรายืนที่ตรงเส้นศูนย์สูตรฟ้าตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าเราจะมีความสามารถมองได้แค่ตรงนี้ แล้วเงยหน้าสุดอยู่ที่ขั้วฟ้าเหนือ ดังนั้นเขาเลยให้ declination อย่างแรกเลย 1 มีหน่วยเป็นองศา อ่ะ มีหน่วยเป็นองศา แล้วไงต่อ ก็ declination เป็นการมองโลกทั้งใบ รวมตั้งแต่ขั้วฟ้าเหนือถึงขั้วฟ้าใต้ ดังนั้น declination ไว้บอก รวมตั้งแต่ขั้วฟ้าเหนือ จนถึงขั้วฟ้าใต้ ทีนี้ยังไงต่อ เมื่อกี้ที่เราบอกว่า เวลาเขายึดอะเขายึดที่เส้นศูนย์สูตรฟ้าเป็นหลักแบบ เอ้ย เรายืนตรงเนี้ย เวลาเรามองจะมองได้แค่นี้ และสูงสุดอยู่ที่แหงนหน้าไปมองท้องฟ้าอยู่ที่ขั้วฟ้าเหนือ ได้เท่านี้ แม้ความเป็นจริงเรายืนขอบเกาะนี้ก็ตามนะอ่ะ ประมาณนี้นะ ก็เขาก็เลยให้ว่า โอเค ถ้ายึดเส้นศูนย์สูตรฟ้าเป็นหลักเรา มนุษย์อย่างเราจะมีปัญญามองได้แค่ที่พื้นนี่แหละ ต่ำกว่านี้ ลงกว่านี้ เรามองไม่ได้แหละ แล้วก็เงยหน้าไปแบบนี้ เขาก็เลยให้ขั้วฟ้าเหนือ ซึ่งก็คืออาณาเขตตรงนี้ ตรงนี้เนาะ เนี่ย ขั้วฟ้าเหนือ declination เนี่ย เป็นเครื่องหมายบวก อ่ะ ขั้วฟ้าเหนือ
จะเขียนว่าบวก declination แล้วกันเนาะ
บวก declination ถัดมาขั้วฟ้าใต้ก็เลยเป็นรูปแบบลบนั่นเอง ขั้วฟ้าใต้
จัดว่ามันมองไม่ได้เว้ยแก อะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นมันเป็นอย่างนี้ ขั้วฟ้าเหนือก็เลยเขียนได้ว่านับแต่0องศาจนถึง 90 องศา ส่วนขั้วฟ้าใต้ เอ้า คำว่าใต้หายไปไหน ก็คือนับตั้งแต่0องศาจนถึงลบ90 องศา ให้นึกถึงไอ้เนี่ย แกนของแกน x แกน y ให้นึกถึงคณิตศาสตร์อะ มันจะมองง่ายกว่าเดิม อ่ะ สมมุติเรากำลังวาดเส้นคณิตศาสตร์ แบบนี้ ชุบ เอาปากกาผิด แบบนี้นะ
เท่ากันไหมอะไม่มีความเท่ากันใดๆนั้นเนี่ย
อ่ะ ให้ง่ายๆนะ ก็คือ declination เนี่ย เป็นแกน y ให้ declination เป็นแกน y แล้วเราก็จะรู้ว่าด้านบนเนี้ยจะเป็นเครื่องหมายบวก ด้านล่างเนี้ยเป็นเครื่องหมายลบ เหมือนกันเลยแก อย่างนั้นเลย สมมตินะ เป็น10 20อ่ะหน่วยเป็นองศา 30 แล้วพอมันลงมาข้างล่างก็เป็นลบไง ลบ10 ลบ20 ลบ30 อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือเส้น declination แต่ภาพที่เส้น right ascension ก็จะเริ่มตั้งแต่ 0 1 ก็แล้วแต่โจทย์จะกำหนดอะเนาะ อ่ะ สมมติให้เป็น
ไม่ได้เริ่มที่0แล้วกันจะใจร้ายเกิน เริ่มที่10 20 30
40 อ่ะ จนถึง 24 ชั่วโมง ประมาณนี้ หรือจะเป็นมุมก็ได้ แต่ว่ามุมต้องเป็น 360 องศาเนาะ แล้วเราก็จะรู้ว่าคำว่ามุมของ right ascension อะ มันคือรอบโลกอะแก อย่างเงี้ย วนจนครบ 360 องศา นี่คือสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องรู้มากๆ อ้อ แล้วก็เวลาเขียนเป็นคู่ลำดับอะ มันก็จะเขียนเส้น right ascension ก่อน แล้วก็ต่อด้วย declination สมมุติให้โจทย์มา ว่าโจทย์ได้ประมาณนี้ right ascension อยู่ที่ 1 ชั่วโมง อ่ะ ปกติเขาจะชอบเขียนแค่นี้ เขียนแค่ h แล้วก็เป็นที่ลบ30 องศา อ่ะ 1 ชั่วโมง ให้ดู นี่คือ right ascension เส้นที่ 0 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ อ่ะ แสดงว่า อยู่ตำแหน่งในเส้นนี้แหละ แล้วไงต่อ ลบ30 องศา เครื่องหมายลบของ declination ไว้บอกอะไร ไว้บอกขั้วฟ้าเหนือขั้วฟ้าใต้ไง ถ้าติดลบแปลว่าเป็นขั้วฟ้าเหนือหรือใต้ ติ๊กตอก อ๋อฉันติ๊กตอกสั้นจัง เออ นั่นแหละ ถ้าติดลบแปลว่าเป็นขั้วฟ้าใต้ โอเคปะ ถ้าเครื่องหมายบวกขั้วฟ้าเหนือ เท่านั้นเลย ลบ30กะประมาณเอาแล้วกันแก อ่ะ สมมติอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่คือลบ30ก็แสดงว่าโอเค ตำแหน่งที่เขาให้มาคืออยู่บริเวณนี้นะ โอเค ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างของระบบพิกัดฟ้าที่แบ่งเป็น2ระบบ จะต้องเข้าใจทั้ง2ระบบเลยแหละ แล้วก็แยกดีๆ ที่ยากจริงๆ มันน่าจะเป็นเรื่องระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้ามั้ง จริงๆ มันยากคนละแบบแหละ ก็ลองค่อยๆทำความเข้าใจเอาดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้ในทางช่องของเรานั้น มีช่องทางของเรานี่แหละ มีขายชีทเรื่องระบบพิกัดฟ้านะคะทุกคน ซึ่งชีทนั้นจะมีทั้งหมด 38 หน้า จะประกอบด้วยเปิดมาด้วยอันนี้แหละ หน้าแรกจะเขียนสวยกว่านี้หน่อย สวยประมาณนี้ นี่บอกด้วยว่าตัวเองลายมือสวย ก็พยายามเขียนให้มันสวยทุกคน อาจจะสวยประมาณนี้ ทั้งหมดจะมี 38 หน้า ข้อสอบจริงปนอยู่ด้วย แต่ว่าน่าจะเป็นปี 57 แล้วก็ประมาณสักปี 62 ปนๆกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีข้อสอบฝึกอื่นๆ ปนๆกันไปสำหรับค่ายหนึ่งเนาะ แถมมีเรื่องระบบเรื่องลอการิทึมมาด้วย เพราะว่าในเรื่องนี้อย่างที่เกริ่นไว้แล้วว่าสอวน.ดาราศาสตร์เนี่ยมันจะต้องวุ่นวายกับคณิตศาสตร์มากๆ ดังนั้นก็จะต้องพยายามทำความเข้าใจนิดนึง สูตรมีจำบ้าง ยากกว่าจำคือใช้ให้เป็นค่ะทุกคน กลุ่มดวงดาวก็อย่าลืมไปจำกันมาด้วย ถ้ามีเวลา ซึ่งไม่รู้จะมีไหม ก็จะพยายามมาทำให้ดูสักข้อหนึ่งละกันเนาะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนั่นแหละ อยากให้ไปเข้าใจเรื่องระบบพิกัดฟ้ามากๆเลย เพราะว่าเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่ามันควรจะอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไง รวมถึงการตกของดวงดาว ก็ขอบคุณที่ฟัง ถ้า พูดเร็วไปหรืออะไรไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้หรืออยากให้สอนเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้จริงๆค่ะเราสอนชีวะเป็นหลักนะแต่ว่าดาราศาสตร์มันเป็นสิ่งที่เราชอบเราก็เลยเข้ามาสอนแม้ว่าในช่องเราจะเห็นว่าชีติว หมายถึงติวดาราศาสตร์กับชีวะมันแข่งๆกันเลยเผลอๆดาราศาสตร์เยอะกว่ามั้งเนี่ย โอเคก็ขอบคุณสำหรับการฟังแล้วก็ติดตามนะคะแล้วก็เรามีช่องทางติดตามต่างๆอยู่เป็น YouTube ก็ที่ทุกคนฟังอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็เป็น Twitter เนาะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะมี LINE
Official ไว้ติดต่อซื้อชีทแล้วก็จะแปะไว้ด้านล่างด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะในอนาคตเมื่อไหร่ที่ เปิด Instagram สำหรับช่องนี้สักทีเนี่ยก็จะมาแปะกันขอบคุณสำหรับการรับฟังและดูแลมืออันสวยงามของเรานะทุกคนไปแล้ว
บ๊ายบาย
Bona, bona, bona love ya. Yeah, yeah.